คนร้ายนะคะที่ก่อเหตุปล้นทองภายในห้างสรรพสินค้าเทสโก้โลตัสที่จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ ความคืบหน้าคนร้ายบุกเดี่ยวชิงทองภายในร้านทองบางกอกโกลด์ทองเยาวราช ซึ่งอยู่ภายในห้างสรรพสินค้าเทสโก้โลตัสสาขาคลองรังหมู่ที่ 10 ตำบลท่าตูมอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี และได้สร้อยคอทองคำน้ำหนัก 5 บาทก่อนหลบหนีไปล่าสุดนะคะเจ้าหน้าที่ได้เร่งตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด ซึ่งสามารถบันทึกภาพพฤติกรรมของคนร้ายได้อย่างชัดเจน ขณะจากการสอบปากคำพนักงานที่อยู่ในที่เกิดเหตุ ทราบว่าคนร้ายเป็นชายลักษณะรูปร่างท้วม ผิวดำแดง สูงประมาณ 165-170 เซนติเมตรค่ะ อายุประมาณ 30-35 ปี
พฤติกรรมของคนร้ายรายนี้นะครับก็เข้ามาทำทีขอดูสร้อยคอทองคำถึง 3 ครั้งในเวลาไล่เลี่ยกันครั้งสุดท้ายเนี่ยเข้ามาขอดูสร้อยคอทองคำน้ำหนัก 5 บาทก่อนที่จะสวมใส่คอเมื่อพนักงานเผลอก็ถือโอกาสวิ่งหนีออกจากร้านไปทางประตูเข้าออกของห้างและขี่รถจักรยานยนต์ฟีโน่สีเหลืองดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนออกไปจากตลาดคลองรังถนนสาย 304 นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจได้แจ้งวิทยุให้มีการตั้งจุดตรวจจุดสกัดต่างๆนะครับแล้วก็ติดตามตัวแล้วนะครับซึ่งเห็นใบหน้าชัดเจนเลยไม่มีอะไรปกปิดเลยซะด้วยซ้ำนะครับ
ใช่ ค่ะเพราะฉะนั้นก็ไม่น่าจะรอดจากการจับกลุ่มนะคะ
ครับผมคุณผู้ชมครับไปกันที่